จัดให้ตามกระแสเลยนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับผมรถกับรถสวยนะครับวันนี้ผมมี Honda Civic FE Civic FE ปี 2022 ปี 2022 นะครับ Minor Change ใหม่หมดนะครับพวงมาลัยนะครับ ภายในใหม่กริปนะครับคันนี้นะค่าตัวอยู่ที่ 775,000 บาทนะครับกุญแจ Minor Change Air Auto นะมีทุกอย่างที่ต้องมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับไมล์อยู่ที่ 35,050 กิโลนะรถเพิ่งซื้อเข้ามานะภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับเป็นโทนเบาะผ้าแต่ว่าคันนี้เป็นสีพิเศษนะเป็นสีพิเศษนะเป็นสี Morning Mist Blue นั่นเองนะครับหรือสีฟ้าแบบฟ้าสว่างสว่าง Morning Mist Blue นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc Turbo นะครับเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดกล้องถอยมีให้ แล้วตัวรถคันนี้เป็นสีฟ้าเลยเป็น Morning Mist Blue นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ สวัสดี FC ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ แต่ผมจัดให้ตามกระแสนะครับเหมือนเดิมนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสีพิเศษด้วยนะครับต้องบอกว่าเนี่ยโฉมปัจจุบันล่าสุดเลยนะ ใครถามเข้ามาเยอะมากว่ามีไหมมีไหมรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นที่ FC พี่ๆเห็นนะครับ คันนี้คือ Honda Civic FE นะครับ 1.5 EL Turbo นะครับปี 2022 นะครับ ราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ 900,000 ปลายนะครับนะวันนี้เราได้มานะคันนี้เลขไมล์30,000กว่ากิโลนะครับเลขไมล์30,000กว่ากิโลนะครับ สีเป็นตัวเขาเรียกว่าสีMorning Blue Morning Blue Mist Morning Mist Blue ดิเออไม่ใช่ Morning Blue Mist สี Morning Mist Blue นะครับ หรือสีฟ้าแบบฟ้าเหมือนฟ้าตอนเช้าอ่ะครับฟ้าใสๆนะครับ แล้วสีมันเหลือบมากเลยนะคันนี้นะตัวรถปี 2022 เลขไมล์30,000นะครับ ราคาเสนอขาย 775,000 บาทนะครับ ราคา 775นะครับเป็นตัว EL เป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับโฉมนี้จะมี 3 รุ่นนะครับ มี EL และ EL Plus แล้วก็ RS นะครับ ถ้าเป็นปี 23 24 เนี่ยก็จะมีตัว HCV อะไรมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัวนี้สีสวย ผมเรียกสีฟ้าแล้วกัน ถ้าเรียกชื่อซ้ำอีกทีนึงน่าจะลืมแล้ว Morning Mist Blue นะครับ 775,000 บาทนะมาเริ่มชมกันเลยนะครับ ด้านหน้านะ ตอนแรกๆรถเข้ามา เปิดตัวก็หน้ามันก็แปลกๆนะ มันมีโหนกๆตรงนี้นะครับนะหน้ามันก็แปลกๆ แต่พอเห็นทุกวันทุกวันก็เออมันสวยดีนะครับนะก็เป็น signature ของเขาเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าเนี่ยก็เป็น LED เอ้ยเป็นโปรเจคเตอร์นะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็มีตัว daytime running light มาให้นะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็น LED อยู่ด้านล่างนะครับ สีนี้สวยมากเลยนะ เหมือนสีแบบ wrap สีมาแต่คือจริงๆคันนี้คือสีจริงเลยนะครับนะเลขไมล์30,000กว่านะครับ เมื่อเช้าเมื่อสักครู่ไปรับมานะขับมาก็เออรถโอเคนะครับ อัตราการตอบสนองคันเร่งดีนะครับ ภายในกว้างช่วงล่างดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม็กลายใหม่นะครับ รัดด้วยยางดันลอปเลยนะครับ เป็นแม็กลายใหม่แล้วก็สีใหม่นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีพวก Honda Lane Watch หรือว่าอะไรต่างๆนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว standard นะคือตัวเริ่มต้นนะกุญแจ keyless นะครับมีครบ 2 ดอกนะครับ หน้าตากุญแจตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปละไม่เหมือนกุญแจ Civic หรือ Accord เมื่อก่อนละนะเปลี่ยนหมดเลยนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสีนี้นะ ถ้าใครทำได้ก็เทพแล้วนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคัน 1.5 EL นะครับค่าตัว 775 นะครับรถปี 2022 นะรถปี 2022 นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ 2 จุดนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ 2 จุดด้านและ Civic โฉมนี้นะครับ ปลายท่อนะครับ ด้านหลังออกมาเป็นท่อคู่ด้วยนะครับมีไฟทับทิม 2 ฝั่ง diffuser แล้วก็เซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีปลายท่อออกมาทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะตัว Civic FE นะครับนะมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายก็เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับไฟท้ายเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ดูสีก่อนเลยนะครับ สีเดิมทั้งคันเห็นไหม775 นะครับ ป้ายแดง 900,000 กว่าไมล์30,000 ตอนนี้เรามีรถเลยนะ เรามีโฉมเนี้ย3คันนะครับนะมีสีขาวด้วยนะครับ แล้วก็โลโก้ตรงนี้เป็น VTEC Turbo นะครับ ตัวรถเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับเป็น 1,500 cc นะครับนะฝาท้ายนะครับ เปิดมาเหมือนแคมรี่เลย มันจะมีตัวค้ำโช้คช่วยผ่อนแรงอะไรให้เรียบร้อยนะมันจะมีตัวช่วยผ่อนแรงอยู่ในนี้นะครับ เหมือนตัว All New Camry เลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างตัวรถนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ รอยต่อหลังคานะครับนะเนี่ยเดิมหมดนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยนะนอกในสีสวยมากจริงๆนะ ผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบนะสำหรับรถสีนี้นะ ตัว Honda Civic FE นะเพราะว่าลูกค้าชอบถามเข้ามาเยอะนะตอนทั้งไลฟ์สดแล้วก็ตอนแบบรีวิวหรือทักเข้ามาถามเนี่ยว่ามีโฉมนี้ไหมนะครับ วันนี้ก็จัดมาให้แล้วนะ Civic FE นะครับรถเดิมหมดเลยนะครับน็อตนะครับไม่มีแกะนะครับเม็ดอาร์คครบเลยนะครับนะค่าตัว 775 นะครับฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 13,000 14,000 ประมาณนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับเป็นเครื่อง L15 นะครับที่พัฒนาใหม่แล้วก็ทำงานควบคู่กับเทอร์โบนะทำแรงม้าได้สูงสุดถึง 178 แรงม้านะครับแรงบิด 200 กว่านิวตันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะมันเป็นรถสปอร์ตอยู่แล้วนะครับสำหรับ Civic นะครับประตูนี่แน่นหมดเลยรถใช้น้อยนะครับตัว EL ภายในจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะครับอาจจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะครับแผงประตูก็จะเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปสีดำนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยผ้านะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นเกียร์พัดอะไรต่างๆ มันจะเป็นหนังนะครับ แล้วก็ระบบออปชั่นมันจะมีเพิ่มเข้ามาพอสมควรนะครับ แต่คันนี้เป็น EL ก็จริง แต่ว่ามีตัวแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับล็อกความเร็วตามคันหน้านะครับ แล้วก็แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ดูสีนะครับ เดิมนะนี่นะครับนะโอ้โหแน่นมากนะรถไม่เคยแกะเลยเนี่ยโอ้โหดูดิเดิมกริบเลยเนี่ย ตัวคีบสียังอยู่เลยนะครับ เป็นองค์เป็นอาร์คดูนะครับ เดิมกริบเลยนะครับค่าตัวอยู่ที่ 775,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Honda Civic FE นะครับกุญแจ keyless 2 ดอกนะครับ มือเปิดเป็น Smart Entry ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับแผ่นเพจทุกอย่างเดิมครบนะครับ ตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ มีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปี นะครับแล้วตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ นะครับเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ เป็นผ้านะครับ หรือถ้าใครจะไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนเป็นหนังได้นะครับ แต่ว่าตัวเบาะของ ตัว EL เนี่ยจะเป็นตัวเบาะผ้าหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ สวยๆนะครับ ดูหัวน็อตแก้มเป็นไง เดิมกริบเลยครับ เดิมกริบเลยน็อตตัวนี้นะ นี่นะ นะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ย minor change ใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ของเขาแล้วก็ปรับขึ้นลงนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาได้มันก็จะมีล็อกเป็นเสียบให้เราอย่างนี้ นะครับ ต้องบอกว่าแอร์เย็นมากนะ หน้าจอก็เป็นตัว จอตั้งขึ้นมาแล้ว นะครับ เป็น touch screen นะครับ เชื่อมต่อตัว โทรศัพท์ได้นะครับ Android ได้นะครับ แล้วก็ iOS ได้นะครับ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับ แอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ คอนโซลดูเรียบหรูขึ้นนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับ ก็มีเกียร์ D เกียร์ S เกียร์ L นะครับ เป็นเกียร์สปอร์ตแล้วก็ เกียร์ low นั่นเองนะครับ แล้วก็มีโหมดประหยัดน้ำมัน Econ Mode นะ ปุ่มย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เห็นไหมครับ แล้วก็กุญแจของเขาเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ แต่ว่าสามารถใช้โหมดตัว Start Remote Start ได้นะครับ นะใช้ตัว Remote Start ได้ปกติเลยนะครับ สามารถสตาร์ทรถสั่งผ่านรีโมทได้เหมือนเดิมเหมือนตัว Civic FC นั่นเองนะครับ ก็พอถูกพัฒนามาอยู่ในตัว Civic FE เนี่ยต้องบอกเลยว่า บอดี้ตัวรถ รูปลักษณ์ภายในกับราคา 775 เนี่ย ผมบอกเลยว่าถูกมาก ถูกมาก นะครับนะมันเป็นตัว EL เริ่มต้นจริงแต่ว่าออปชันมันได้มาค่อนข้างเยอะนะครับ มันได้มาค่อนข้างเยอะ นะครับนะดูประตูนะครับ เดิมหมดอย่างนี้ นะครับ เดิมหมดเลย สวยใสปิ๊งนะครับ กระจกเป็นอัตโนมัตินะครับ คู่หน้านะครับนะเป็นอัตโนมัติคู่หน้าคู่หลังเป็นไฟฟ้านะครับ central lock นะครับล็อกกระจกแล้วก็ปรับพับกระจกต่างๆนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายมาอยู่นี่ละ ปุ่มเปิดฝาท้ายมาอยู่ที่แผงประตูละในนี้ก็จะมี traction control นะครับ แล้วก็คันนี้มันเป็นตัวระบบเหมือนมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันรอบคันนะครับ เมื่อสักครู่ผมจอดติดไฟแดงใช่ไหมแล้วผมมัวแต่ดูข้อมูลให้ลูกค้าแล้วรถคันข้างหน้าผมไปก่อน แล้วเสียงมันจะมีสัญญาณเตือนออกจากรถคันนี้ ว่าแบบเหมือนไม่เหมือนไม่มีสิ่งกีดขวางแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้เราสามารถไปด้านหน้าได้เลย นะตอนแรกผมก็ตกใจเฮ้ยรถอะไรมาใกล้หรือเปล่าแบบแต่เปล่ารถคันด้านหน้าของผมมันเลื่อนออกไปแล้วนะครับ มันก็เลยเหมือนแจ้งเตือนเราว่าไปได้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับปุ่ม push start นะครับมาแอบอยู่ตรงนี้ นะครับ ระบบไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะครับ แล้วก็ในที่ผมบอก นะครับ เป็นตัว EL นะครับ มี Cruise Control อยู่นี้ นะครับ ปรับเซตได้นะครับ แล้วก็มีแจ้งเตือนการออกนอกเลน นะครับ อันนี้ก็เว้นระยะตามคันหน้านะครับนะคือมีแค่ตัวใช้งานเนี่ยทุกอย่าง นะครับ มีให้พร้อมแล้วนะสำหรับตัวแบบอุปกรณ์ที่ต้องใช้งานนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบใหม่นะเป็นแบบนี้เลย นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 30,550 กิโล 30,550 กิโลนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอวิทยุเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหน้าจอระบบแอร์เป็นแบบนี้ นะครับก็จะมี on off air auto มีอะไรให้ทุกอย่าง นะครบคันนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับเป็นออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้าเป็นออโต้ นะครับเวลา พอ เราดับเครื่องหรือเข้าเกียร์ P ปุ๊บเบรกมันก็จะล็อกเองเลยนะครับเบรกมันก็จะล็อกเอง นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ L15 ตัวใหม่มันเป็น L15S อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับ ตัว Honda Civic ตัวนี้นะครับ นะเนี่ยเป็นเครื่อง L15 เดิมนะครับเครื่อง L15 ก็พัฒนามาจากตั้งแต่เครื่องที่เป็น Jazz แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Civic ตัว FC FK ที่เป็น RS อะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเทอร์โบกันอยู่ ด้านหน้า นะครับนะห้องเครื่องเดิมหมดเลย นะครับเบ้าหัวชงเบ้าหัวโช้คเดิมหมด นะครับเนี่ยทุกจุดนะฝาปิดน้ำฝนนะรูเติมน้ำมันย้ายไปอยู่ข้างๆนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับเลเบลเนี่ยอยู่ครบหมด นะครับตัวรถคันนี้เพิ่งซื้อเข้ามานะครับ นะต้องบอกว่าการจัดวางห้องเครื่องดีนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ดีนะเห็นอะไรไหมครับลองดูด้านล่าง แผ่นใต้ท้องรถเนี่ย เป็นแผ่นอลูมิเนียมมาแล้วนะครับไม่ใช่แบบเป็นพลาสติกอะไรมานะเป็นแผ่นอลูมิเนียมมาเลยนะครับเขาค่อนข้างแบบเอาใจใส่เรื่องพวกนี้นะครับ 1.5 เทอร์โบนะครับ170 กว่าแรงม้า นะครับแต่ขับสนุกประหยัดน้ำมันไม่มีรอยต่อเกียร์แน่นอนนะครับเมื่อเช้าก็ขับมาก็โอเคเลยแหละคือถือว่าแบบโอ้ดีมาก ดีมากนะก็ไม่แปลกใจนะครับว่า ทำไมคนถึงใช้ Civic FE เยอะนะเพราะว่าตัวเรื่องราคาค่อนข้าง drop เหลือ 775 เนี่ยนะครับแล้วก็เลขไมล์เท่านี้นะได้รถโฉมนี้ไปใช้นะครับใครสนใจนะติดต่อได้เลยนะครับ 062-640-7776 ครับ